รุ่นนี้ก็ไม่น้อยหน้านะครับ30 ปี ต่อไปนะครับเอนโตกิติมศักดิ์มีถ้วยรางวัล15 ใบ ไม่มีเงินรางวัลแต่ว่ามี holeshot 500นะครับ ขอทีมงานมาช่วยเก็บ ใบสมัครให้ด้วยนะครับ ขอทีมงานอาสาหนึ่งท่านมาแล้ว ขออาสาไปฉีดน้ำให้ทางนู้นนะครับเรามีเครื่องสำรองแต่ว่า ไม่มีอาสา ท่านใดที่อยู่ใกล้เต็นท์ที่อยู่ใกล้นะครับ ยังมีเครื่องสูบน้ำอเนกประสงค์ไว้อยู่นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพื่ออรรถรสในการชม เอนโตกิติมศักดิ์นะครับไม่มีเงินรางวัลมีถ้วย5 ใบ มี holeshot ให้500นะครับ พี่น้องผู้ชมนะครับ ช่วย ดูทางให้ด้วยนะครับขอทางให้ด้วยนะครับรถกู้ภัยนะครับเข้าออกนะครับ แล้วก็รถน้ำด้วยนะครับขอความกรุณานะครับ ถ้ารถน้ำรถกู้ภัยไม่สามารถเข้าในสนามได้ เราจะทำการแข่งขันให้ท่านชมไม่ได้เลยนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับร่วมด้วยช่วยกันท่านสนุกครับเราเหนื่อย นะครับ ท่านสนุกท่านมีความสุขครับเราเหนื่อยครับเราเหนื่อย นะครับ ต้องร่วมด้วยช่วยกันครับ ทีมครับท่านมีความสุขนะครับผมก็มีความสุข ผู้ชมมีความสุข ผู้จัดก็มีกำลังใจในการจัดงานครั้งต่อไป รุ่นนี้มีถ้วยพิเศษนะครับที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งมีถ้วยพิเศษ1 ถึง 5นะครับ มีถ้วยจากเทศบาลโนนสูงเปือย โลรุ่นเอนดูโรกิติมศักดิ์นะครับ รุ่นนี้เป็น ถ้วยรางวัลของเทศบาลโนนสูงเปือยนะครับ เอนดูโรกิติมศักดิ์4 รอบครับ4 รอบ 4 รอบสนามนะครับเอนดูโรกิติมศักดิ์ ขอผลการแข่งขันรุ่นมินิครับมินิ พี่น้องนะครับอยู่บนถนนนะครับช่วยอำนวยความสะดวกรถกู้ภัยกับรถน้ำให้ด้วยนะครับ เอนดูโรกิติมศักดิ์ครับ เอนดูโรกิติมศักดิ์นะครับถ้วยมี5 ใบนะครับมีโฮสอดนะครับ รับถ้วยของเกียรติยศจากเทศบาลโนนสูงเปือย ขอผลการแข่งขันรุ่น มินิเลยครับรุ่นที่12ครับ
ผลการแข่งขันรุ่นมินินะครับ ลำดับที่1เบอร์17ลำดับที่2เบอร์111ที่3 177ที่4เบอร์45ที่5 650ครับ
VIP 60มารับถ้วยรางวัลนะครับ VIP 60เอนดูโรทั่วไปมินิล้อเล็กนะครับล้อ12 14 นิ้ว นะครับรับรางวัลและถ้วยรางวัล รุ่นต่อไปนะครับรุ่นต่อไปเอ็นดูโรนะครับเอ็นดูโรกิติมาศักดิ์นะครับถ้วย15ใบมี holeshot ให้นะครับรุ่นนี้4รอบสนามนะครับ4รอบสนาม ด้วยกันนะครับ สนุกสนานด้วยกันนะครับงานนี้นะครับคนชมเยอะครับพี่น้องมาชมเราเยอะ ครับ กำลังใจเยอะครับสนามนี้ ครับเก็บใบสมัครเลยครับ ลายโดดครับลายโดด นี่ครับรับถ้วยตรงนี้นะครับรับถ้วยตรงต้นกระเดานะครับพี่น้องครับขออนุญาต ใช้สถานที่หน่อยครับมอบถ้วยรางวัล ฝาละผักพันครับเชิญครับเชิญพ่อ เอาลายดีหรือลายโดดครับ รุ่นนี้ลายดี4รอบ ครับ ผู้จัดกระงงมาแล้ว รุ่นนี้ลายดีนะครับลายไซเคิล ลายไซเคิลนะครับ4รอบสนามลายไซเคิลเอ็นดูโร กิติมาศักดิ์ รุ่นต่อไปเลดี้เยาวชนไม่เกิน14 ปีนะครับลายไซเคิลเหมือนกัน